สวัสดีครับผม Uncle Ake นะครับผมสมมุตินะครับถ้าเรานะครับเป็น UX UI Designer ที่เก่งที่สุดในบริษัทนะครับเราจะทำยังไงดีนะครับผมว่ามันเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะยากลำบากนะครับเพราะว่าทั้งบริษัทนะครับมีเราเพียงแค่คนเดียวนะครับที่ทำงานทางด้านนี้นะครับคนอื่นนะครับเขาก็เป็น Developer นะครับเป็น Sales เป็น Marketing นะครับดังนั้นนะครับทุกอย่างนะครับเราก็จะต้องคุยกับตัวเองนะครับปรึกษากับใครก็ไม่ได้นะครับผมจึงคิดว่ามันเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะแบบแย่นะครับแล้วผมก็คิดว่านะครับหลายๆคนนะครับก็อยู่ในสถานการณ์นี้นะครับดังนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าถ้าเราตกอยู่ในสถานการณ์นี้นะครับเราจะทำอย่างไรนะครับผมแยกเป็นสองกรณีนะครับถ้าพวกเก่าๆแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับคนที่เก่าๆเก่งๆแล้วนะครับเขาก็สามารถที่จะทำงานคนเดียวได้สบายๆนะครับแต่เราก็ไม่รู้เก่งจริงหรือเปล่านะครับเราอย่าคิดไปเองว่าเราเก่งเราเราทำได้ไม่ต้องปรึกษาใครสองนะครับคนที่ย้ายสายมานะครับไม่ว่าเป็น graphic design เข้ามานะครับก็ยังประสบการณ์น้อยนะครับทีนี้เนี่ยมุมมองต่างๆเนี่ยนะครับก็มุมมองก็จะเป็นในลักษณะของเหมือนกับส่วนใหญ่เวลาที่เราจะย้ายสายมาเราก็ต้องทำ port นะครับมุมมองเราก็จะเป็นแค่ในเรื่องของ port ที่เราเรียนมานะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาแนะนำว่าถ้าเราจำเป็นที่จะต้องทำงานจริงแล้วเนี่ยนะครับผมแบ่งเป็นสองกรณีก่อนนะครับกรณีที่หนึ่งนะครับถ้าเราไปอยู่ในบริษัทที่ทำอ่าเป็น product ตัวเดียวเช่นเป็นร้านขายติมนะครับเป็นบริษัทขายติมแล้วกันนะครับเราจะต้องดีไซน์ตัวเว็บไซต์นะครับตัว mobile application นะครับให้กับลูกค้านะครับอันนี้ก็ดีหน่อยนะครับเพราะว่าเป็น product ตัวเดียวนะครับกรณีที่สองนะครับถ้าเราต้องไปทำในส่วนของตัวที่เป็นบริษัทอ่าอย่างเช่น Software House นะครับ Software House ก็จะทำ product ที่หลากหลายนะครับดังนั้นนะครับบางทีเราทำ product หนึ่งอยู่นะครับเราจะต้องสวิตช์ไปทำอีก product หนึ่งนะครับทำให้การเรียนรู้ของเรานะครับค่อนข้างที่จะมีระยะเวลาน้อยนะครับอาจจะออกแบบมาได้ไม่ถูกต้องนะครับหรือไม่เข้าใจในเรื่องของ product จริงๆหรือเข้าใจในเรื่องของกลุ่มลูกค้าจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะยากสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับมือใหม่นะครับแต่ถ้าเราอยู่ใน product เดียวนะครับเราก็นะครับสิ่งที่เริ่มต้นตอนแรกนะครับไปดูก่อนเลยนะครับว่าตัวที่เป็นงานที่เราจะต้องดีไซน์นะครับมี design system เดิมอยู่หรือเปล่านะครับถ้ามี design system เดิมอยู่แล้วนะครับแล้วเขาออกแบบมาดีนะครับไม่ว่าจะเป็นวาง component นะครับให้เราใช้งานได้นะครับสร้างตัว property มาต่างๆนะครับแบบนี้เราก็โชคดีไปนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำงานต่อได้เลยนะครับแต่ที่ถ้าเราไปเจอลักษณะของการทำ design system ที่ไม่ดีนะครับมีการเอา ตัว Design System อื่นมาใช้นะครับ แล้วก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนให้มันดีนะครับ หรือว่าไม่มีการสร้าง Design System เลย ผมแนะนำนะครับว่าให้รื้อแล้วก็ทำใหม่นะครับ ให้รื้อแล้วก็ทำใหม่นะครับ แต่ไม่ให้รื้อทีเดียวเลยนะครับ ค่อยๆรื้อค่อยๆทำนะครับ สมมุติว่าถ้าเราจะขึ้น ui ใหม่ และจำเป็นต้องใช้ Component นะครับ ให้เราสร้างใหม่นะครับ สร้างใหม่แล้วค่อยๆใช้ไปนะครับ ค่อยๆเอาไปแทนตัวเดิมนะครับ ผมประมาณแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผมก็ให้เรานะครับดูงานเยอะๆนะครับ การที่เราจะเก่งได้นะครับ เราต้องศึกษางานคนอื่นนะครับ ถ้าเราอยู่ในอุตสาหกรรมเดียวแบบนี้นะครับ เราก็ไปดูนะครับว่าไอ้บริษัทขายที่อื่นๆนะครับ เขาออกแบบยังไงนะครับ เขามีฟีเจอร์อะไรบ้างนะครับ แบบนี้ก็ง่ายหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราไปอยู่ในตัวส่วนของ Software House นะครับ เราจะต้องศึกษาในส่วนของคู่แข่งค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็แบ่งเป็นสองกรณี แต่ก็เหมือนเหมือนกันนะครับผมก็คือไปดูคู่แข่งนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือเรื่อง flow นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ UX UI Designer มือเก่าหรือมือใหม่นะครับ จะมีปัญหาเรื่อง flow เหมือนกันเสมอนะครับ ที่ผมเคยเคยเจอจากประสบการณ์นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเขาดีไซน์นะครับผมจะวิ่งเป็นเส้นตรงเลยนะครับ เขาจะไม่มองในส่วนของตัวที่เป็นตัว unhappy case นะครับ เขาจะมองแต่ happy case อย่างเดียว วิ่งไปเลยนะครับ แล้วพอมีเอ๊ะโปรแกรมเมอร์เอ๊ะหรือลูกค้าเอ๊ะแล้วยังไงก็ไปคิดหน้างานทีนึงอ๋อตรงนี้จะเป็นอย่างนี้งั้นอะไรเงี้ย ดังนั้นนะครับ เวลาที่เราทำงานนะครับผมเราก็จะต้องคิดในส่วนของ flow ให้มันครบถ้วนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว happy case หรือ unhappy case นะครับ ทีนี้ผมจะมีเว็บไซต์ สอง ตัวมาแนะนำนะครับ เว็บที่หนึ่งนะครับผมก็คือ pageflow dot com นะครับ p a g e f l o w s dot com นะครับ ตัว Pageflow นี้นะครับผมเขาก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็น flow ต่างๆนะครับ ให้เราดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Desktop นะครับ หรือว่าตัว Mobile นะครับ มีการ onboarding นะครับ Upgrade Account นะครับ Purchase Order นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกหลายหลาย ๆ ตัว flow นะครับ เราสามารถที่จะเข้ามาศึกษาได้นะครับ ผมเลือกได้นะครับว่าเราจะ mobile นะครับ หรือว่าในส่วนของตัวที่เป็นตัว Desktop นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเขาก็จะให้เราดูฟรีได้บางตัวนะครับ บางตัวก็จะดูไม่ได้ก็ต้องไปสมัครเป็นโปรนะครับผมลองคลิกตัว purchase and order นะครับ ตัวนี้นะครับมันไม่มีตัวฟรีขึ้นมาเลยนะครับ ดังนั้นนะครับผมปิดมันก่อนนะครับ ก็คือข้างบนนี้นะครับ มันจะมี shift นะครับ ไอตัวที่เป็นตัวปุ่มข้างบนนี้นะครับ มี shift อยู่นะครับ ผมก็ลบไปปุ๊บนะครับ mobile ปุ๊บเราก็จะเห็นในส่วนของตัวที่เป็นฟรีขึ้นมานะครับ ผมเลือกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็น onboard ของตัว เอาเป็นอ่ะ WhatsApp แล้วกันนะครับผมเอาละคลิก WhatsApp เข้าไปนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเขาก็จะทำการสกรีนนะครับตัวของแอปพลิเคชันจริง ๆ ขึ้นมาให้เรานะครับผมแล้วเขาก็ทำการ snap หน้าจอนะครับ แล้วก็อัดวิดีโอมาแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือ onboard onboard ก็คือตั้งแต่เราดาวน์โหลดเข้ามานะครับ ก่อนที่จะเข้าไปใช้งานตัวแอปพลิเคชันนะครับ ต้องมีการอย่างเช่นมีการใส่ตัว username password เบอร์โทรอีเมล การยืนยันตัวตนต่างๆนะครับ พวกการ onboard นะครับผมเขาก็จะมีทั้งในส่วนของตัวที่เป็นวิดีโอนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของตัวที่เป็น screenshot ให้เรานะครับทำให้เราเข้ามาศึกษาได้นะครับว่าในการ onboard นะครับ แต่ละขั้นตอนนะครับมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งมันจะเป็นไอเดียให้เรานะครับ เวลาที่อนาคตนะครับ เราจะต้องทำ flow อะไรก็ตามนะครับ เราจะมาศึกษาในนี้ก็ได้นะครับผมอีกเว็บหนึ่งนะครับผมก็คือตัว mobbin dot com นะครับ ตัว mobbin dot com ตัวนี้นะครับ ก็จะเหมือนกับในส่วนของตัว Page โฟร์ เมื่อกี้นะครับ ก็จะมีทั้งในส่วนของฟรีนะครับ แล้วก็เสียเงินนะครับ โอเค ผมยกตัวอย่างเช่นอ่ะเราเข้าไปดูตัว Flow ตัวนี้นะครับ F L O นะครับ มันก็จะมีในส่วนของตัววิดีโอนะครับ onboard นะครับ เป็นแอนิเมชันขึ้นมานะครับ จากนั้นก็มีให้เราทำการกดนะครับ ตกลงเงื่อนไขการใช้งาน แล้วก็ใส่นะครับ ใส่ชื่อลงไปนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะค่อยๆทำทีละ step ไปเรื่อยๆ แบบนี้เขาเรียกว่า onboard นะครับ มันก็จะมีในส่วนของตัวสกรีนนะครับ ให้เราได้ดูนะครับผมนะครับ กดอันนี้มาอันนี้นะครับเขาจะมีตัว hotspot ให้เราดูนะครับ ว่ามีการ action ตรงไหนบ้างนะครับ มีตัว prototype ให้เราเล่นนะครับผม โอเค ตัวนี้ก็คือในส่วนของตัวที่เป็นตัว Mobbin นะครับ ซึ่งก็ผมแนะนำนะครับว่าถ้าเราจะศึกษานะครับ ก็มาดูจากตัวที่เป็นเว็บไซต์แบบนี้ดีกว่านะครับ ดีกว่าไปดูในส่วนของตัวที่เป็นพวก Pinterest นะครับ Dribbble หรือว่าตัว Behance ต่างๆนะครับ เพราะว่าตัวที่เป็นพวกออย่าง Page โฟร์ นะครับ หรือ Mobbin ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวที่เป็น mobile app หรือว่าเว็บไซต์ของเราเลยนะครับ แบบนี้ก็จะดีกว่านะครับ แต่ก็ดูได้ทั้งหมดนะครับผมดูได้เป็นไอเดียทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมานะครับตัวสุดท้ายนะครับ แต่ไม่ท้ายสุดนะครับ ก็คือให้เรานะครับเรียนรู้ทำความรู้จักนะครับ กับตัว Element Object ต่างๆนะครับ ที่ใช้สำหรับในการออกแบบนะครับ ตัว practice หรือที่ดีนะครับ ให้เราเข้ามาที่เว็บ mui dot com นะครับ mui dot com นะครับ เราคลิกที่ข้างบนนะครับ ตัว doc นี้นะครับ เอาเมาส์มาวางนะครับ doc ปุ๊บนะครับ doc นะครับ เลือกในส่วนของตัวที่เป็น Material ui ปุ๊บ อยู่ตรง MUI Core นะครับ จากนั้นนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ มันก็จะมีเมนูนะครับ ให้เราเลือกในส่วนของตัวที่เป็น Component นะครับ ให้เรามาทำการศึกษานะครับว่าในส่วนของตัว Component นะครับ หรือว่า Element ต่างๆนะครับ มันมีคำเรียกว่าอะไร อย่างเช่นเมื่อกี้นะครับ ที่ผมบอกว่า chip อ่าเราก็เข้ามาในส่วนของตัว chip เราคลิกปุ๊บ chip ตัวนี้นะครับ chip นะครับก็เหมือนจะเป็นอ่าเป็นปุ่มนะครับ ที่มันจะเกิดขึ้นเวลาที่เราคลิก อย่างเมื่อกี้เราคลิกเมนูอะไรก็ตามนะครับ มันจะขึ้นมานะครับ เราสามารถที่จะตัวนี้นะครับ เราก็ลบไปได้ ลบตัวนี้นะครับ มันก็จะหายไปนะครับ เหมือนกับตัวอย่างของตัวที่เป็น page flow ที่ผมให้ดูก่อนหน้านี้นะครับโอเค อย่างเช่นตัวอื่นบ้างนะครับ มี Dialog นะครับ บางครั้งนะครับ เราก็เรียกว่า Pop up นะครับ พวกนี้นะครับก็คือ Dialog นะครับ เข้ามาไล่ศึกษาดูเลยนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ เรามาดูครับ Auto Complete เอ๊ะ Auto Complete คืออะไร อ่าเราคลิก Input Auto Complete ดูนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ มันก็ขึ้นเป็นในส่วนของ drop down ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ผมคลิกนะครับลงมานะครับ มันก็จะเป็นในส่วนของเมนูต่างๆเต็มไปเลยใช่ไหมอันนี้เป็นอะไรครับ เป็นชื่อหนังใช่ไหมครับ ผมสมมุติผมพิมพ์คำว่า forest นะครับ ผมพิมพ์ F O นะครับ มันก็จะทำการ suggest ตัวที่เป็นตัวอักษรเป็นหนังนะครับ ที่มีอยู่ในตัวอักษร สอง ตัวนี้นะครับอ่าขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกนะครับ มันก็จะง่ายหน่อยนะครับ อันนี้ก็เรียกว่า auto complete นะครับ ดังนั้นเวลาเราจะออกแบบ หรือว่าเวลาเราคุย สมมติเราประชุมกับทีม ประชุมทีมนะครับ ถ้าเราศึกษาเรื่อง component เยอะ เราจะมีไอเดียเยอะ เราจะบอกเฮ้ยตรงนี้เนี่ย เราใช้เป็น auto complete ดินะครับ เพื่อทำให้ user เนี่ยเข้าถึงข้อมูลได้เร็วขึ้นนะครับ ง่ายขึ้น ไม่ใช่ว่าเราคลิกปุ๊บแล้วก็ไปนั่งไล่ไล่หาเงี้ยนะ มันใช้เวลานานเอ้ย เราทำเป็น auto complete ดีนะครับ ยิ่งเรารู้เยอะนะครับ เราก็สามารถจะทำการพูดคุยนะครับ กับในส่วนของตัว developer ได้ง่ายนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำให้เขาเรียกว่าเวลาที่คนอื่นนะครับเขาเห็นนะครับ ได้ยินเรา อ๋อ เฮ้ย ไอคนนี้มันมันดูมีความรู้นะ <laughs> เราเข้าใจว่าไอแต่ละส่วนคืออะไรเข้าใจ คือเข้าใจ dev นะครับ นั่นเองประมาณนี้นะครับ ก็เข้ามาศึกษานะครับ อ่า อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เอ้ย เราทำ badge ขึ้นมาดีนะครับ สมมติว่ามันมีอีเมลนะ เราใส่ badge เข้าไปนะ บอกว่าโอเค ตอนนี้มีอีเมลอยู่สี่ฉบับ อ่า นะครับ ยิ่งเรารู้นะครับ เราก็ยิ่งไอเดียนะครับ ผมประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองลองมา ลองมาไล่ดูนะครับ ศึกษานะครับ อันนี้ใช้เวลาไม่นานนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ผมก็คือฝึกใช้เครื่องมือนะครับ Figma นะครับ ให้คล่องๆนะครับ ผมฝึกใช้ให้คล่องๆนะครับ ฝึกบ่อยๆนะครับ ก็จะดูจากในส่วนของ YouTube ก็ได้นะครับ หรือว่าตัวเว็บ Figma เองก็ได้นะครับ หรือว่าจะมาเรียน คอร์สเรียนออนไลน์กับผมก็ได้นะครับ ผมก็จะมีคอร์สเรียนออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Figma Begin นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ คอร์สเรียนนี้ก็ สิบหก สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ หรือ สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ก็ตั้งแต่พื้นฐานนะครับ จนกระทั่งแบบสามารถที่จะออกแบบได้นะครับ ซึ่งคอร์สนี้นะครับ ถ้าผมแบบจะรับพนักงานเข้าทำงานสักคนหนึ่งนะครับ ที่เป็น junior นะครับ ก็ให้เขาไปดูเลยนะครับ ว่าโอเค ไปฝึกใช้งานจากในคอร์สเรียนออนไลน์ตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับก็มี Figma Advanced Figma Advanced ก็จะเนื้อหาขึ้นไปเรื่องของตัว variable นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าอยากจะแบบยกระดับตัวเองขึ้นไปนะครับ ก็เรียน Advanced นะครับ เพราะอนาคต variable มาแน่นอนนะครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมก็ยังมีเปิดเวิร์กช็อปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Figma Begin Figma Advanced มีการทำ prototype นะครับ แล้วก็มีในส่วนของเวิร์กช็อป Road to UX ui แต่ผมเปลี่ยนชื่อเป็นผมใช้ชื่อว่าการออกแบบ Digital Product นะครับ ก็จะเรียน UX ui นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะออกแบบ Product สักตัวหนึ่งนะครับ มันจะมีส่วน Back End Front End นะครับผม เพราะว่าตัวของอ๋อผมลืมไปเรื่องหนึ่ง ตัวดีไซเนอร์เองนะครับ ที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ เขายังไม่รู้นะครับว่าเอ้ยสมมติเราออกแบบแล้วเนี่ยไปไหนต่อนะครับ ต้องมีเว็บไซต์ ต้องมี hosting ต้องมี domain name ต้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวกนี้เขาก็ยังยังไม่ค่อยรู้นะครับ เดี๋ยวผมก็สอนไอ้พื้นฐานพวกนี้เบื้องต้นให้นะครับ ในคอร์สเรียนใหม่นะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ท้ายคลิปนะครับ ผมจริงๆก็ผมก็ฝากไว้บ่อยมากเลยนะครับ ให้เรานะครับพยายามศึกษาจากแก่นแท้นะครับ จากรากของมันนะครับ หมายถึงว่าไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะครับ การใช้งานโปรแกรมหรืออะไรก็ตามนะครับ อย่าไปลัดขั้นตอนมันนะครับ เช่นการใช้ปลั๊กอินต่างๆนะครับ หรือว่าไปเอาของคนอื่นมาแปะอะไรเงี้ย พยายามศึกษาจากแก่นแท้ของมันแล้วก็ค่อยๆสร้างขึ้นไปนะครับ ให้เรามีความชำนาญ พอเราชำนาญปุ๊บเราจะใช้ปลั๊กอินก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ให้เรารู้ก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นนะครับ เวลาที่เราไปเจองานยากๆ หรือว่างานที่มันต้องใช้ทักษะสูงๆเนี่ย พอเราไม่เคยแบบเข้าใจถึงแก่นแท้ของมันนะครับ มันก็จะยากลำบากต่อเราในอนาคตเองนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าสู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน Subscribe แล้วนะครับ โอ้โห ผมดีใจมากเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ก็อย่าลืมไลค์แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม